มาวันนี้นะเราก็จะมาแลก สัตว์แดง เราจะมาดูกันว่า จะซ้ำ อีกหรือเปล่าปึ๊บ ดูให้ดีๆก่อน ว่าอันนี้ มันได้อะไร เดี๋ยวแลกไปผิดนี่ตายเลยนะ อ่ะอันนี้ถูกแล้วสร้างมาปึ๊บ มาละ1อัน เอาไปเปิด เอ๊ะที่เปิด ของเรามันจะพอหรือเปล่านะ ปึ๊บ ดูเร่งความเร็วสิอ๋อเหลือเฟือ เอาละนะโมตัสสะนะโมตัสสะ พุทโธธัมโมสังโฆ อย่าซ้ำนะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปาวานไม่ใช่มีนา มา ดูกัน จ้า มีเป็นร้อยเป็นพันตัวก็ยังซ้ำ เกมนี้มันยังไงวะเนี่ยมันเกลียดอะไรเราปะวะ ซ้ำ4ตัวจ้ะ4ตัวแล้ว ที่มันซ้ำ มันเห็นแคปเราเยอะปะวะก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะก็ไม่ได้ดูเก่งด้วย ซ้ำได้ไงอ่ะบ้าคนบ้าเปิดได้ตัวหนึ่ง3ตัว แต่ก็คิดไว้แล้วมันจะซ้ำเราก็เลยลองอัดดูแม่งซ้ำจริงๆด้วย ผสมแดง อ่ะดูนะเราจะผสมแดงให้ดูความซวยของเรามันจะไป สุด ที่ตรงไหน จึ๊บ ถ้าผสมแดง อี4ตัวนี้นะ แล้วมันยังซ้ำอีกนะ เลิกเล่นสัก7วัน ไปทำบุญก่อน เอานะ แต่ถ้าได้ทองขึ้นมานี่ร้องเลยนะแต่ยากแค่ให้มันไม่ซ้ำมันยังไม่ได้เลยอ่ะมาดู ปิ้ง อ่ะ บองบองจ้ะ เกมนี้นะ ก็ยังดีที่มันก็ยังไม่ซ้ำแต่ผสมแดง4ตัว จ้ะ เบาๆใส่สิ อ่ะ ดูดิแคปเราไปไหนเลยแม่งได้ใส่ยังไม่เต็ม5ตัวเลยเนี่ยซ้ำอยู่เนี่ยซ้ำมา4ตัวแล้วแล้ว4ตัวนี้ซ้ำคือแบบไม่ได้ทองแดงได้มานะ สะสมมาทั้งนั้นเลยนะอ่ะใส่แทนตัวไหนอ่ะใส่ไปก่อน ปึ๊บ เนี่ยดูดิแต่ละตัวมีแต่หน้าตาน่ารักอะแบบ ลักษณะไม่สู้คนอะดูดิอีนี่ก็ยิ้มอีนี่ก็ยิ้ม อีนี่ก็แบ๊ว ไม่แปลกใจเลยทำไมสู้ใครไม่ค่อยได้เลยเนี่ย เอ้ยใส่ไปก่อนมีแค่นี้ <laughs> โอเคไว้รอ300หน้าเราจะมาดูนะว่าเราจะได้อีปลาวาฬตัวที่4ไหมหรือว่าเราจะได้อีนกนี่ตัวที่4อีกเกลียดมากเกลียดอี2ตัวนี้มากบ้าให้มันทำบ้าอะไร3ตัว มันใส่ได้ตัวเดียว พูดละเซ็งอารมณ์เสีย โอ้ ยังดีที่ผสมมาไม่ซ้ำโอเคแค่นี้แหละสบายใจแล้วได้มาตัวหนึ่งก็ยังดี บาย